ดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองค่ะทุกท่านบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ราคาพิเศษ ปรับลดราคาจาก 2,500,000 บาท เหลือแค่ 2,200,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านเจ้าของขายเองขนาดที่ดิน 120 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลสันกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บนพื้นที่นะคะประกอบไปด้วยบ้านชั้นเดียวค่ะ 1 หลังนะคะ แล้วก็จะมีบ้านรับแขกอีก1หลังด้วยค่ะทุกท่าน บ้านหลังแรกนะคะเป็น บ้านขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ มีห้องโถงใหญ่ โปร่งโล่ง มีห้องครัว พร้อมระบบดูดควันเรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนบ้านที่ใช้รับแขกนะคะ เป็นหลังเล็กๆค่ะ ขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และมี 1 ห้องเก็บของด้วยทำเลดีด้วยนะคะ เดินทางก็สะดวกและยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญหลายๆแห่งเลยค่ะ อยู่ใกล้วัดคันธาราม 300 เมตร อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอสันป่าตอง 2 กิโลเมตร ห่างจากบิ๊กซีหางดง 4 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ 5 กิโลเมตร ห่างจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ 20 กิโลเมตรนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมนะคะ ติดต่อทักได้โดยตรง ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป สำหรับวันนี้ JK โน๊ะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ